สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันพุธที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับเช้านี้ครับสำหรับฮั่งเส็งที่ 4 รอบที่ผ่านมาแตกไป 1 รอบนะครับ แล้วก็ เจาะเด้งบนล่างไป 1 รอบนะครับ ที่สังเกตดูครับเช้ามาบ่ายไม่ค่อยมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นลองพิจารณาดูครับเช้านี้ฮั่งเส็งเปิดที่บวกครับ 99703 ครับ 99703 เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับเช้านี้จากตัวเปิดเด่นสุดที่จับได้ผมชอบ 1 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 1 อะไรดี 1 อะไรดี สักครู่ครับโอเคครับได้แล้ว3คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี 31 37 ครับ 31 37 71 77 61 67อ๋อ3คู่ที่เล็งไว้100 มัด 9ไปเหมือนเดิมนะครับ931 961 971 937 967 997 977ครับ สำหรับเช้านี้ ได้แนวนี้นะครับสำหรับฮั่งเส็งครับขอให้สถิติเช้าเดินต่อแล้วกันครับผม